ครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม PEPO นะครับผมก็วันนี้ผมมาเล่นกับเพื่อนเนาะ3คนเป็นปาร์ตี้4คนเนาะ มาแบบถอดสมองกันนะครับผมไปเจอกันในเกมเลยครับผมเย้า
แม่ง เจ๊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 แม่ง เจ๊แม่ง
32,000
สวยดิ
กู speed เลยกู
เปล่า
แล้วกูหยิบดาบอันแรกไง
speed 9,000
เฮ้ยกลัว
โอ้ speed 8,000
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
32,000เลยเหรอมึงเฮ้ยไม่เอาของจำเป็น
เฮ้ยไอ้นั่นอย่าปัญญาอ่อนในควาย
นี่เอากลัว energy เอา energy 3,000
โอ้ย เหี้ยอะไรเนี่ย
กลัว energy นะกูเอา energy
เอ้ยมันคืออะไรอ่ะ มันใช้ไงอ่ะการ์ด
เดี๋ยวกูเอา energy ใช่ไหม
อ๋อ
กูก็เอา
เอาติดรถเหรอรถอยู่ไหน
โอเค 3,000
โลกเป็นโถขี้ไว้
อ่ะ ให้ตีกู
ใครซื้ออะไรเยอะแยะวะเนี่ย
ไม่รู้ซื้ออะไรมา
เหล็ก
กับเรียว 2อันน่ะ
แต่มีนา ตาย ไอ้เหี้ยนี่ ใครรถใครมันไปกดอะไรที่เนี่ย
กูบอกไม่ทัน 12,000 ว่ะ เอ๊ะ
เฮ้ยใคร
ที่ได้กล่องวะ
เอาไว้จุดขายไว้ เอาไว้จุดขายไว้จุดขาย
ห้องกูเต็มเลยห้องกูเต็มเลยห้องกูเต็มเลยห้องซ้ายมือ ไม่บังกูไอ้เหี้ยนี่
เฮ้ย
นายห้องนี้นายห้องกับกูหน่อย
ตกกล้วย
นายต้องกู นาย เฮ้ยนายกูได้ก้อนขี้ โอ้ย
โอ้ทำที่อะไรเนี่ย
เอาแตกแล้วนาย
เอาคุยโดดลงเลยอ่ะ
<laughs> มันเมาเราหลุดมือ
เรือล่าเด้อ
โอ้ยจี้กูหมดแล้วอ่ะ
ใครเขาเป็นที่อะไรวะ
เฮ้ยเริ่มไปทางเอ้ยเพชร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 
เอาเลยเดี๋ยวกูล้างเองกูล้างเอง
อันนี้อะไรอ่ะอันนี้อะไรอ่ะ
การไม่มีหัวไอ้หัวกะโหลกนะเฮ้ย 7,000ยกช่วยหน่อยเฮ้ยอย่ายก
หัวกระโปรง อ่ะเดินมาทางนี้ดิเดินมาฝั่งนี้เดินมาฝั่งนี้
เฮ้ยกูกำลังวิ่งเวียนศีรษะ
<laughs>
กำลังวิ่งเวียนศีรษะได้
เฮ้ยนายกู คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยยก
โอเคได้แล้วเฮ้ยมันเกินแล้วนี่
ไอ้เหี้ย เขาเอ๋อเลยวะ
มันต้องเอาไปเอ้ยเอากูไปส่งก่อนได้ปะมันต้อง2รอบไม่ใช่หรอ
ส่งเลยก็ได้รอบนี้ไม่อยากส่ง
เฮ้ย ไอ้ไหนเขาวิ่งตัดหน้าวะ
แป๊บนะ
กูช่วยยกไปเนี่ย
ชน
ไอ้
ฮะ ไอ้นี่จาก 7,000 เหลือ 4,000 ไอ้เหี้ยโอ๊คมันใช่
โอ้ย 3,000
กูยังไม่ทำอะไรเลยเพื่อน
เหลือ 3,000 มึงนั่นแหละ
กูยังไม่ทำอะไรเลย
โดนมึงว่าเร็วรถ
เออ
เฮ้ยเท่า
ว่าเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยโอ๊คไอ้
ไหร่เอ้ยได้ 18,000 อยู่ได้
ไม่ลดเลยกู
ควาย
18,000ได้ 18,000
ร้อยเลยกูร้อย
ปล่อยก
กูรู้สึกอย่างนี้เนี่ย
ู ไป
ถ้ามันเจอผีมันไม่บอกเพื่อนมันวิ่งหนีไปแล้ว
แย่นะแบบนี้นะ ฮะ
ไอ้กูโดนดูดกูโดนดูด
เขาเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
เหี้ยละ เอาทำไงอ่ะ ตายห่าเหรอ
ตายหาแล้วมั้ง ตายหามั้ง
เราเร็วไปไหนแล้วอะ
หายละ จะโดนแดก
มันบิน
เฮ้ย
มันลอยไปข้างหน้า
มันเยสตูดนายมันโดนเยสตูดเอาไปแล้ว
มันอุ้มกูไอ้เหี้ยผีอุ้มกู
ผีอะไร
ไม่เห็นเหรอมันล่องหน
จบแล้ว
ยังไม่เห็น
อุ้มกู
โอ้ my god
ไม่เห็น กูไม่เห็น
จุ
<laughs>
ตัวอะไร
ตัวเดิมไอ้สีดาบสองไอ้โซโลเจโซโล
วิ่งหนีแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เนี่ยหางานกินตูด
เออหักตูด
กูไปเลย
เลย
โซโล่ได้จีแกก็มาสิโซโล่
มานี่มานี่มานี่
เฮ้ยชน เดี๋ยวดึงข้างหน้าไป
ทางนี้
เดี๋ยวดึงข้างหน้าดึงข้างหน้า
มันโดนไล่ฟันกันอยู่มึงได้ยินเสียงมันกรีดร้องไหม
อย่า พวกหานั้นตายหาแล้วนะนี่พวกนั้นมันตายหาแล้วพวกปัญญาอ่อนอ่ะ
ไปรอได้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 อยู่หลังกู
เฮ้ยไอ้เหี้ยไฮโดล่าเหรอ
รอได้รอได้
มาเร็วรีบมาเร็ว
ไม่มีสตังค์
เร็วรีบมาเร็วมาเร็วมาเร็วมาเอานายไปไหน
ไม่มีสตังค์นะมันอยู่หลังเรามันอยู่หลังเรา
แล้วนายไปไหนนายโดนแดกเหรอ
ไม่รู้
นายโดน
ยัง
โอ้โหโดนฟันเหรอโดนโซโลฟันเอ้ยห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
เฮ้ยแตก
เดินดิก็ถือมาดิเชี่ยไม่เดินล่ะ
ห้องนี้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  นายอยู่ไหน นาย
น่าจะตายเถอะเนี่ย
นี่ไง ไอ้วิ่งมาเร็วหมดแล้วเร็วเร็วที่มาเร็วเร็วเร็วไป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  เร็ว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  ไปครบแล้วไอ้เหี้ยนึกว่าตายแล้วไอ้เหี้ยนายนึกว่ามึงตายแล้ว
ไอ้นายมึงทำอะไรอยู่วะเพื่อน
ตื่นทำอะไรวะ
ก็เดินมาล่อมกูอยู่ไอ้เหี้ย
ห้องซ้ายห้องนี้
มันของหมดแล้วเหรอ
ครบแล้วครบแล้วได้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 แล้ว
อ่ะกูหลบมันอยู่เดินวนรอบกูอยู่
ครบแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูอะไรไม่ออกเลย
กูก็วิ่งสวนมันออกมาเลยเฮียมันเห็นกู
ไม่พอไอ้ควาย
ยังไงต่อเฮ้ยไม่พอ เหี้ยแล้ว
ขาด 3,000ไอ้ที่นี่เดินตัดหน้าชนของกูแล้วบอกว่ากูทำพัง
ได้ปะ ไอ้หดตัวดิหดตัวดิดึงให้
มานี่ดิ ลอง
เดี๋ยวมาไหมนี่ไง
โอ้ถ้ามันราคาไม่ถึงพันหนึ่งเราจะผ่านไหมเนี่ย
ถึง
ตอนนี้มันแพงอยู่
อ้าว
ไม่หดตัวไม่ไปเดี๋ยวกูจะดึงมึงขึ้นไปอีกรอบนึง
อ้าว
โดดปะโดดไปได้ปะ
ตรงนี้ตรงร่องแตกตรงร่องแตกเอาตรงร่องแตก
เดี๋ยวไปให้เรียกโดนดึกเอาใครเดี๋ยว
กูยกเองกูยกเองไอ้เหี้ย
ไอ้ยกกู
ไม่ขึ้นมาอีกคนนึงขึ้นมาอีกคน
ไปทำไม
เดี๋ยวยกกูจะไปดึงเร็วไง
นึง
กดคิว
เย้
อยู่บนสุดเลยเหรอ
เย้ โอเค
กดชิว
เดี๋ยวไปหนึ่ง อ่ะ เฮ้ย
เออแล้วก็ตีของแตกแล้วน่ะ
เฮ้ยได้แล้ว แตกไม่แตกไม่
เดี๋ยวนะ
ไอ้เหี้ยโดน โอ้โห
เหลือเท่าไหร่อ่ะเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
พอดีเลยมึงเอ้ยผ่านได้
ได้อยู่ได้อยู่1,800 1,600 1,600
ไอ้ แม่งบินอย่างแรงอ่ะมึงเห็นป่ะไอ้เหี้ยโอ้ยเอ้ย มือจะเลื่อนมาไอ้เหี้ย อ๋อ ตีเขาละตี
เท่าไหร่อ่ะ
เขาแล้วพอดีเลยพอดีเลยเกิดวันนึงไอ้เหี้ย แม่งบินอย่างเหี้ยมึงเห็นป่ะ อ้าย
กลับไปครับ
ปัก
นี่ เวลาแห่งความมัน
เจอกูแบบ speedrun นี่
โลโลด้วยอ่ะ
เฮ้ยมันอยู่ข้างนอกปะ
โลโลด้วย
โอ้ my god โอ้ my god
เรา หลังก็
ตอนกูด้วยกูวิ่งติด
เราต้องไปเราต้องไป
วิ่งติด เฮ้ยเฮ้ยผีเป็นไปดึงใครอ่ะ
ได้ต้องไปได้ต้องไปเพื่อน
เฮ้ยโอ๊คผีดึงมึงโอ๊ค
เฮ้ย
เอาไอ้เหี้ยไปเร็วกว่ากูอีก
เฮ้ยมันเอามึงไปส่ง คนเราไปส่ง คนเราโยไปส่งแล้ว
เฮ้ยโอ้ยเร็วอ่ะโอ๊คอยู่ไหน โอ๊คอยู่ไหน
ยาวเราส่งยาวเลย
เลี้ยวอยู่ไหนเลี้ยวอยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้
เดี๋ยวมันมาส่งกูมันมาส่งกู
ไหนวิ่งหนีไหนมันจะมาดึงเรามันจะดึงเราไหนมันจะดึงเรา
เหี้ย
มันมาส่งกูเว้ยมันมาส่งกู
เฮ้ยนายโดนดึง เลี้ยวล่าแล้วเลี้ยวล่า
ไอเดียวอ่ะ
ไม่รู้ ไม่รู้ มันโดนอุ้มมันโดนอุ้ม
ไม่ไปเลยป่ะ
รอไหมรอไหมรอไหม
รอป่ะรอเปล่า
อ่ะ
พ่อมึงอ่ะไอ้เหี้ยกูโดนผีอุ้มสามรอบอุ้มตัวทวีปพ่อมึง
มาด้วยกันแล้วไปโจรแล้วไปโจรเหลี่ยมเลยกันดิ
กูได้เรียกูได้เรียนนั้นเร็วอ่ะ เฮ้ยกูได้เรียนนั้นเร็วกูเอาตามมันก่อนเดี๋ยว
วิสภาเพื่อนยกหน่อย
I just walk come for my dream
เฮ้ย 18,000 18,000 18,000 ยกดีๆ
เดี๋ยวรอเร็วเร็วเพิ่งเลี้ยวรอ
อุ้ยแล้วใครมาเอารถมาชนกู
มันขึ้น กูเอง ไม่เลี้ยวให้กูเอารถไปฝั่งนู้นก่อนเลี้ยวเลี้ยวกูรถไปฝั่งนู้น
เฮ้ยไอเดียวจะปล่อยทำ
ไอ้เหี้ยโอ้
เดี๋ยวมึงใจเย็นๆ
เพี้ยอะไรล่ะ
มึงยก
ดิกูจะเอารถฝั่งนี้ก่อนเลี้ยว
เฮ้ยมึงจะปล่อยทำเพี้ยอะไร
ไม่มึงก็ให้กูเอารถวันนี้ก่อนเอา
เอาเลือดมาเลยเชี่ยนาย
เอาเลยเออจริงเอาเรื่องมาเอาเรื่องมา
เฮ้ยอะไรนี่
เกี่ยวอะไรกับกูมึงโง่เองไอ้เหี้ย
เอาเลือดมาไอ้เหี้ยโดง
เอาโง่เองมาถ่ายเลือดกูเอา
โอ้ยอะไรวะอะไรวะ
เฮียนั่นโดนใครมา
อะไรวะ
โดน
อะ
ใครเขาไปหนีบมันน่ะ
เอาไอ้เฮียไหนแล้วมันไปอะไรมันเอาไม่นี่มันนี่เลยดีแล้ว
โอ้มันเป็นอีกแล้วทำไมอ่ะเรียกอะไรวะ จงตื่น
ไอ้พวกกระจอก
ตัวเป็ดมันงาบกูได้ไงอ่ะกูยังไม่ได้ดึงมันเลยอ่ะ
เอาเลือดมาเอาเลือดมาเอาเลือดมาเดี๋
ไม่รู้อยู่ อยู่ก็วิ่งไป
ยวโดนกัดอีก
แม่งกูหลบไปเฮียกบอยู่เอาเรื่องมาสิเฮียโด่งมึงยืนนิ่งทำเฮียอะไรล่ะ
กูเหลือ40เพื่อน
แป๊บนึงแป๊บนึง
แล้วมาถึงก็ไถเลยพี่
เอ้ย ไอ้เหี้ยนี่เอาไหมเนี่ยไอ้เหี้ยทองทองเนี่ยไอ้เหี้ยส้มๆเนี่ย
ก็มีสเต็งมึงแล้วมึงยกของหนักได้กว่าคนอื่นนะเว้ย
ยกสิยก
ไม่
ยกสิไอ้เหี้ยยืนหำแข็งอยู่ทำเหี้ยอะไรล่ะ
อีกคนนึงอีกคนนึงอีกคนนึง
อย่า
ยกอยู่
เอาใส่เอาใส่เอาใส่แล้ว
วางโอเค นี่แหละทีมเวิร์ก
เฮ้ยมึงวางดีๆดี ที่วางอย่างนี้มันจะใส่ได้กี่อย่างอะ
เนี่ยเป็ดมันเป็นเหี้ยอะไรกับกูมากแป๊บมึงดูมันดิ
ไม่อะมึงจับมันลงน้ำตรงมึงเขียวๆตรงนั้นมึงเห็นปะ
จับไม่ได
แล้วมันรอดได้นะมันรอดได้นะเดี๋ยวมัน
้
เธอยืนตรงนี้เดี๋ยวมันยืนหันหน้าไปทางนี้เออนี่ไง
<laughs>
เราเอ้าเร็วจะขยับเร็วนู้นขยับเราเออ
เออมันก็ตายมันก็ตายตายแล้ว
เราจับมันทุ่มเราจับมันทุ่ม
สวย
ไหนวะจับมันทุ่มจับมันทุ่มจับมันทุ่ม
ไปไหนอะ
สามศพไอ้โง่ไอ้เชี่ยไป
เออสวยตายแล้วตายแล้ว
What
เอาลูกออฟมาลูกออฟได้เงินลูกออฟ
เฮ้ยกูจะเอาลูกออฟเฮ้ยอย่าเหยียบ
มันทำอะไรได้อ่ะ
มาได้เงินมาได้เงินมาได้เงิน
เฮ้ยกูเจอกระแจก็ตัน ช่วยหน่อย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  ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ไอ้โดม
โอ๊กยกหน่อยโอ๊ก ไปไปไป
เดี๋ยวลง
เฮ้ยเราก็ได้โอ๊กเรารถ
เอารถมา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 
มา
กูบอกว่าทำไมไอ้กล่องเฮี้ยที่มันตั้งตรงๆดิ
ได้ปะ
เฮ้ยดึงชุบออน
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ไอ้มึงก็คนละฝั่งดิไอ้เฮี้ยเนี่ยมึงพอมึงนอนอย่างเงี้ยมันจะวางไงล่ะเพื่อน
เป็นเละหมดเลย
เอาเดี๋ยวใส่ก่อนนะอ่ะเล็ง
ตั้งตรงเนี้ยมันจะตั้งตรงเนี้ยเออ
ไปโอ๊กมึงตั้งดีมึงคนแรงเยอะ
ไม่มึงเอาของข้างล่างเอาก่อนของข้างล่าง ของข้างล่าง
แตก
ได้
อย่าเจอกันแตกนะ
มา พี่มา
อะไรใส่
เดี๋ยวบอกของ
มาใส่
อย่านะ
เฮ้ยใคร
ข้างล่างโอ๊ค
อย่าโอ๊กถือหน่อยโอ๊กมีแรงอ่ะกูไม่มีแรงกูแขนละลอย
โดน
เออเอาแตก
นั่นไง ไอ้ชิบหาย เฮ้ยหลบ
ไอ้มึงขยับกล่องก่อนกล่องใหญ่เนี่ย
เฮ้ยเงินมันจะหมดแล้วกล่องมันได้แค่นี้เว้ยมันลงร่องแล้ว
อ่ะใส่ดีใส่ดีใส่ดี
โอ้ยตัง
ก็ขวยวุ่นวายว่ะ
ตั้ง
ไม่โอ๊กมึงขึ้นโอ๊กเดี๋ยวกูจับทางเดี๋ยวจับข้างล่างมึงขึ้นมึงจับหัวมึงจับหัวเออจับหัวฝั่งนู้น เออยกขึ้นยกขึ้น ได้ไหม อุ้ยสวยจัด
โอ้ยจะแตก
ช่างแม่งเหรอเหี้ย
ทางไหนอ่ะทางนู้นเหรอ
หมื่นเท่าไหร่หมื่นเอาไปหมื่นเท่าไหร่ลง
20,000 21,000
ผ่านแล้วเนี่ยไปเลย
อ่ะ
เป็นนายอ่ะนาย
รุนรุนรุน
ได้เลยมั้ย
นายอยู่แถวนั้นนายเดินออกขวาไปไหนไม่รู้อะ ทันปะเนี่ย
ชีวิตมาชนดี
ตายนะตายนะ
ไอ้นายมึงโยนอะไอ้นายมึงโยนออกไปทำไมอะเพื่อน
โอ้ว้าวโอ้ว้าวเดี๋ยวตาย
เฮ้ย โอ้ยไอ้นายไม่ได้เลยตั้ง1,100
ได้อยู่ไหม ได้อยู่
แต่ไอ้เหี้ยมันโยนออกมาข้างนอกเนี่ย
หน้าได้อยู่
มันกระจอกจริง
โดนโดน
เฮ้ยก็เหี้ยแล้วไอ้สัส เดี๋ยวไปตี ใจคิมุจินะ
โดน
เพื่อน เดี๋ยวมาไล่สัตว์เฮ้ยมาไล่เหี้ยเฮ้ยตี
ไหนวะ
กูไปแล้วไอ้อยากให้ตายก็ช่างแม่งแล้วไอ้เหี้ย ไปเร็วไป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 
ไอ้เหี้ยกูแอบพุ่มวิ่งเลย
เออกูแอบพูดเหมือนกัน
ว้า